สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นวันอสมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สวัสดีและทักทายพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านทั่วประเทศ และอสสของกทมด้วยนะครับ วันนี้ส่งกำลังใจมาให้พี่น้องอสมครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะครับ และมีฐานะ ดีขึ้นตามลำดับ และมีความโชคดี บุญผลาของท่านในการทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวมให้คน ทั่วประเทศมีสุขภาพดีแข็งแรง และก็มีความรู้ด้านสาธารณสุขต่างๆ มีความร่วมมือร่วมใจที่จะปฏิบัติตน เพื่อให้คนในชุมชนนั้นเกิดสุขภาพดี บุญอานิสงส์ท่านที่ทำขอให้ส่งผลให้ท่านมีความเจริญในชีวิตการงานการเงินความรักครอบครัวครับ พี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ พี่น้องอสมครับ ถ้าท่านฟัง คำคำนี้แล้ว ต้องมีกำลังใจแน่นอน ฟังครับ
เดือนต่อไปเนี่ยอีกหกเดือนใช่ไหมเมษาถึงกันยานะคะค่าเสี่ยง ก็จะหาเงินค่าเสี่ยงภัยให้ให้อสมต่อไปนะคะ อ้าวได้ก็ดีนะคะก็จะพยายามทำให้ได้นะคะก็จะเอ่อทำเรื่องขอต่อไปเมษาถึงกันยานะคะก็ค่าเสี่ยงภัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของวัคซีนเรื่องของการประสานงานผู้ป่วยผบ.ผู้ป่วยนะคะกับรพสตกับพื้นที่อะไรเงี้ยก็จะเป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งที่เราจะเอาไปขอสำนักงบเอาไปบอกเออสำนักนายกรัฐมนตรีเอาไปดีเฟนต์ว่านี่คืองานของเราที่จะต้องทำต่อไปนะคะดิฉันก็ขอแจ้งเรื่องที่สำคัญเท่านี้
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร สม มุ่งมั่นลงต่อ งานอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย พวกเราอสม ไม่เคยหย่อนยอ งานต่อต้านโรคภัยอสม ขอทุ่มจิตเทใจ ช่วยเหลือคนไทยทั่วเมืองไทยให้รุ่งเรือง โรคร้ายกำกลายเมื่อไรก็ช่าง พวกเราตั้งใจผัดไทยหนุนเนืองอสม ขอชนทั่วมุมเมืองเข้าใจเรื่องเบื้องต้นการปฐมพยาบาล เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร ทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งมั่นลงต่อ งานอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย